มาอย่างรวดเร็วอะ
มาถึงคุณแสงชัยบ้าง คุณแสงชัยนี่เป็นสะเก็ดเงิน
ไปหาหมอบางหมอเขาบอกว่าเป็นภูมิแพ้ผิวหนัง
ภูมิแพ้ผิวหนัง
อ่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรที่หมอเขาว่าผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรฮะช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเป็นที่นิ้วเป็นนิดนึงฮะ
มันเป็นยังไง
มันเป็นแบบหนาๆฮะ
ที่ที่นิ้วมือ
ที่นิ้วมือนิ้วชี้เนี่ยครับ
อ่าฮะ ขึ้นขึ้นเป็น
หนาๆหนาๆนะครับเพราะผมเอากรรไกรตัด
เป็นผิวหนังหนา
ครับที่แรกผมนึกว่าผมแพ้ประเภทสารเคมีเกี่ยวกับ
ๆมันเป็นปื้นหรือว่าขึ้นเป็นผื่น
เป็นเป็นผื่นนิดๆฮะตรงนิ้วชี้ครับ
เป็นตุ่ม
อ่าหนาเลยฮะก็เป็นตุ่มก่อนฮะ
ๆเป็นตุ่มๆอ่า
ในช่วงปีปีปีสี่แปดฮะปลายปีสี่แปด
ครับครับ
ปลายปีสี่แปดนี่ผมนึกว่าผมแพ้พวกที่ผมทำงานอยู่
อ่า
อ่าผมก็ไปหา หมอที่ ที่คลินิกเป็นผิวหนังนะครับ
ครับ
แล้วคุณหมอก็จะให้ครีมทามาแล้วก็ให้ ยามากิน
อืม
แล้วยาแก้แพ้แล้วก็ยาอะไรอีกเนี่ยเป็น สามสี่ เม็ด เขาบอกผมเป็นภูมิแพ้ผิวหนัง
ภูมิแพ้ผิวหนังอ่าฮะ
ครับเป็นนิดเดียวฮะ
คันไหม
คันครับ คันคันฮะเกาตรงที่ว่าเป็นผื่นนิดนึงฮะ
คันเกา จนเป็นแผลเลยไหมฮะ
ไม่เป็นฮะแค่เลือดซิบนิดนึงฮะ
เออนั่นแหละเป็นแผลแล้วฮะ
แต่
<laughs> เลือดออกนี่แหละเป็นแผลแล้วฮะ
ก็ก็ ก็ทานทานทานยาไปแล้วผมกลับไปที่ปัตตานี
ครับ
นะครับกลับไปปัตตานีพอกินยา มันเริ่มหายแต่มันแดงครับ พอกินยาชุดนั้นหมดปุ๊บ สิบวันฮะกินยาหมดปุ๊บตอนนี้มันมันเริ่มขึ้นเป็นผื่นแดงทั้งมือครับ
อืม
รู้สึกว่าแสบมาก
อ๋อจากนิ้วลามมาทั้งมือ
ทั้งมือเลยฮะก็แดงหมดตอนนี้พอช่วงนั้นก็เริ่มเริ่มลอกฮะ เป็นผื่นเริ่มลอกเป็นชิ้นเล็กๆ
สะเก็ด
เป็นสะเก็ดเป็นสะเก็ดฮะ
อืมอืม
ทีแรกไม่เป็นเป็นนิดเดียวแล้วผมก็ดึงพอดึงก็เป็นเส้นฮะ เป็นเส้นมามันถูกหนังมันก็เจ็บก็แสบเอ๊ะเป็นอะไรวะ
อืมอืม
ปุ๊บ
ขึ้นฝ่ามือหรือหลังมือ
โอ้โห ทั้งทั้งมือทั้งนิ้วทุกนิ้วฮะ
คือทั้งมือเลยว่างั้น
ทั้งมือว่างั้นเถอะฮะ
โอ้
ก็เริ่มเริ่มที่จะเฮ้ยเป็นอะไรวะ เป็นเป็นอะไรเนี่ยผม
โดนสารเคมีอะไรไหม
ผมนึกว่าผมผมโดนสารเคมีนะครับ
แพ้ ผงซักฟอกแชมพู
เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
ไม่มีเลย
ครับ
อืม
ผมใส่ถุงมือทำพวกซักผ้าอาบน้ำนะครับผมใส่ถุงมือ ซักผ้า
อ่าฮะ
แล้วก็ผมลงไปบัตร ที่ที่ทางใต้นะครับ
ครับ
ก็เดือนนึงเนี่ยผมก็ต้องขึ้นมาหาหมอที่คลินิกเนี่ย ประมาณสักสิบกว่าครั้ง สิบห้าครั้งร่วมปีนะฮะตั้งแต่ปลายปีสี่แปดจนถึงปีสี่เก้า
อืมอืม ครับ
นะครับก็
คือขึ้นขึ้นลงลง พอเป็นก็ต้องขึ้นมา
พอเป็นขึ้นมา
อืม
ขึ้นมาตอนช่วงผัดพักฮะก็จะนัดคุณหมอผัดพักพอคลินิกจะเปิดช่วงเย็นนะครับ
ครับ ครับ
ผมกลับมาพักที่บ้านก็ไปหาหมอ
ครับ
ก็ปีหนึ่งก็ไม่หาย
อืม
เอ๊ะเป็นไรไม่หายผมก็ถามหมอหมอก็บอกแบบนั้นฮะก็ พอมาปีสี่
หมอยังยืนยันว่าเป็น
ครับ
แพ้ภูมิแพ้ผิวหนัง
ครับ
ซึ่งเป็นคุณหมอท่านเดียว
ท่านเดียวฮะ
คุณไม่ได้ไปหาคุณคุณหมอท่านอื่นเลย
ครับจะมีภาคสองต่อฮะ ภาคสองก็ผมไปหาหมอที่ ที่ศูนย์ ผิวหนังที่จง อนุสาวรีย์นะฮะ
อ่าอ่าเปลี่ยนคุณหมอละอ่ะ
เป็นคุณหมอแล้วครับ
อ่าฮะ
ก็ทำเทสเอาสิ่งที่ผมทำงานอะมาให้คุณหมอ
คืออะไรฮะมี
หมอก็ ประเภทเครื่องมือที่ผมทำงาน
อืมอืม
พวกสารเคมีต่างๆอะไรเนี่ยฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็มาให้คุณหมอ
ครับ
คุณหมอก็ทำเทสข้างหลังก็ไม่แพ้
อืม
ก็ไม่แพ้ผมก็มาหาหมอที่ที่เนี่ยก็ประมาณ ปีสี่เก้าเกือบทั้งปีฮะ
ครับ
ก็ ไม่หายครับ ผมก็ขึ้นขึ้นลงลงปัตตานี
อืม
กรุงเทพ
อ่าฮะ
มาเครื่องบินด้วยครับ
เออ
เอาลงทุนมาเครื่องบินฮะ
ก็ค่าใช้จ่ายก็สูงอะนะ
ก็ก็สูงครับ
เอออือฮะ
ก็บางทีก็มาเครื่องบินฟรีฮะ
ครับ
เครื่องบินทหารครับ
อ๋อมาเครื่องบินได้
ครับรีบหาหมอเสร็จ
<laughs> ครับ
ผมมีงานทางใต้ครับผมก็ต้องรีบลงไป
อืม อ่ากลับลงไปอีก
ลงไปอีกแล้วก็ พอเสร็จเมื่อปลายปีห้าสิบนะครับ
ครับ
มันแบบว่ามันเกิดเหตุการณ์เยอะนะครับ
อืม
เพราะผมทำงานทางนั้นก็เสี่ยงด้วยเครียดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแสงชัยเป็นอะไรฮะ
ผมกู้ระเบิดฮะ
กู้ระเบิดฮะ
ครับ อี ยู ดี ฮะ
โอเคผมเข้าใจละ <laughs> หนึ่งอ่ะอ่ะฮะอ่ะ
แล้วขึ้นมาพอปีห้าหนึ่งเนี่ย ก็ยังหาแล้วก็ผมจบภารกิจมานะครับขึ้นมาทำงานทางกรุงเทพ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ไปหาผมไปเข้าเวรที่ที่บกทบ กองบัญชาการตรงที่ทางนู้นนะครับ
อืม ลาดดำเนินนะฮะ
ตรงราชดำเนินนะครับ
อ่า
ก็จะมีหมออยู่เกี่ยวกับผิวหนังไอ้ศูนย์สมา
ครับ
ประชาสายอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ครับ
อืมอืมอืม
ผมก็ไปหาเป็นปีเหมือนกันนะ จนหมอท่านสุดท้ายเขาบอกว่า ก็เล่าให้เขาฟังนะเขาบอกอันนี้มันเป็นแบบ
ครับ
โรคเวรโรคกรรมครับ
<laughs>
เยอะ
ฟังฟังดูแล้วขำนะเออ
ครับผมก็ อะไรวะโรคเวรโรคกรรมผมนอนกลางคืนนี่คันมากฮะจนลูกชายนอนกับลูกชายลูกชายเอา เอาเชือกครับ มามัดผมอย่างเงี้ยครับไม่ให้เกาฮะ เพราะลูกชายพ่อเกาอะไรเงี้ย
เออมีแต่พ่อจะไปมัดลูกนะนี่ลูกมามัดพ่อ
นะครับ มัดมัดแบบแบบไม่ให้เกาอ่ะเขาสงสาร
เขาพอนอนก็ยังไงมันก็คันก็เกาพอเกาก็เป็นแผลเลือดออกอีก
ครับ ครับ เป็นแผลเลือดออกครับ
คือยังไม่มีใครฟันธงว่าเป็นอะไรเลย
ไม่มีใครฟันธงครับ
อ่าฮะสุดท้ายแล้วเห็นบอกว่าค่าใช้จ่ายไปเป็นแสน
อ่าเพราะ ก็ใช่ฮะ
ขึ้นขึ้นลงลง
คือคือลงลงเลยครับ
แล้วปฏิบัติภารกิจแต่จริงๆผมว่าคุณทำงานข้างล่างน่ะเสี่ยงกว่าไอ้แผลนี่อีกนะเนี่ย
ใช่ฮะ ก็
ต้องขอบคุณเขานะเนี่ยเออคุณแสงชัยอ่าฮะเสร็จแล้วยังไงถึงต้องต้องเอาให้หาย
ครับ ก็ผมก็มา นั่งดูพอดี น้องที่ทำงานด้วยกันอ่ะ
ครับ
เขาเล่น คอมพิวเตอร์พวกเว็บไซต์พวกดู
อืม
Google นะครับ
อ่าฮะ
เขาก็บอกพี่เนี่ยอยากรู้อะไร พิมพ์นี่เข้าไปเลย
อ่า
อ่าพอพิมพ์ปุ๊บมันก็ขึ้นมาผมก็คลิก ปุ๊บมาเจอไอ้นี่ครับ
อ๋อศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทย
รูปรูปเนี่ย ครับผมก็คลิกเข้าไป
คุณดูออกด้วยเหรอว่ามันเป็นมังคุด
อ๋อครับนะครับ นะผมก็ดูเนี่ยครับมันขึ้น
<laughs> โอ้เดี๋ยวอาจารย์พิเชษฐ์งอน
ครับผมก็ดูปุ๊บแล้วก็มาเนี่ยศูนย์วิจัยนี่ครับเกี่ยวกับมังคุดผมก็ดูไปทีเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยมาเจอ
<laughs> ครับ
เอ่อตัวหนึ่งครับ
หัวข้อที่บอก
ครับตัวหนึ่ง
เรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับสะเก็ดเงิน
อืม
ผมก็คลิกเข้าไปดู
เคยได้ยินมาก่อนไหม
เคยครับเพราะผมดูข้อมูลหมดครับ
เคย อ่าเสร็จปุ๊บศึกษาต่อ
ศึกษาต่อมาดูนี่มาเจอ เบอร์โทร
ครับ
เบอร์โทรที่คนที่ขายครับ
อ่าอ่า
ผมก็เล่าอาการให้ฟัง
ครับ
<coughs> คุณแม่บอกว่าคุณอยู่ที่ไหน
อืม
ผมผมบอกผมอยู่เออบางซื่ออยู่ตรงนี้นี้เขาบอกอ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปหา
ครับ อืม
คุณเหมียวก็แนะนำมาเจอปุ๊บผมอ่ะขอดู ก็เป็นอย่างนี้เขาก็แนะนำใช้ พอผมบิมไปได้ประมาณสัก สิบห้าวันครับ
บิมทาน
ทั้งทาน
สีอะไรฮะ
กับทา
ทานทานสีอะไรฮะ
สีส้มฮะ
สีส้มมันเป็นสูตรยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับเป็นสูตรที่เราทำขึ้นมาเพื่อจะดูแลอาการทางผิวหนัง ซึ่งเกิดขึ้นจากการเพิ่มขึ้นมากเกินไปของเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า ที เอช สองแล้วก็
อืม
ที เอช สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
interleukin สิบเจ็ด นะครับ
ครับ
ก็เป็นก็เป็นองค์ประกอบเดียวกัน ทั้งชุดของเรานี่แหละแต่ผ่านวิธีการสกัดเพื่อให้มีองค์ประกอบที่ตอบรับกับอาการตรงนี้นะครับ
ครับ อ่าฮะ
ก็เอ่อแล้วเราก็มีครีมทานะครับ
ครับ
ครีมมันก็ทาทำให้มันชุ่มฉ่ำนะฮะมันมันก็ไม่แห้ง
อืม
มันก็ หยุดอาการเจ็บอาการคันลงไป
ครับ
แล้วกินเข้าไปมันก็ไปสร้างภายในก็ไปทำให้เม็ดเลือดขาวหยุดการหลั่งไอสารที่มันทำให้เกิดอาการของสะเก็ดเงิน
การแพทย์เองแพทย์อาจจะดูแค่เรื่องของการรักษาโรค
ครับ
ถูกไหมฮะอาจารย์
ครับ
อ่ะจากตรงนี้เนี่ยทุกวันนี้หายดีเลยคุณแสงชัย
หายดีครับเหลือประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับที่เป็นร่องรอยให้ให้เห็นครับ
แต่ไม่คัน
ไม่คันครับ
ไม่ไม่มีแผลไม่ได้
ไม่มีครับ
รำคาญอะไรละ
ไม่มีครับ
เชื่อเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยได้ตรงนี้
ได้ครับ
ทุกวันนี้ยังต้องทานไหม
อ๋อทานครับ
ก็ทานเป็นประจำ
ครับ
ถึงแม้หายแล้วเหรอฮะ
ครับ
ว่าสิ่งแรกที่ควรจะทำลดปริมาณลง
อ๋อลดแล้วครับ
อืม
คือแบบว่าช่วงแรกเนี่ย น้องที่เขามาเนี่ยให้กิน
ครับ
เช้าสอง
เช้าสองเม็ด
สองเม็ด อ่าช่วงเย็นช่วงก่อนนอน
ก่อนนอน
สองเม็ด
สองเม็ดนะฮะ
แล้วก็เสริมด้วยน้ำมังคุด
ครับ
อืม
น้ำมังคุดเมื่อก่อนกินก่อนนอน
ครับชัดเจน
อืม
ผมก็ถามว่ากินก่อนนอนกินตอนเช้าแตกต่างไงเขาบอกกินช่วงเช้าจะดีกว่า
ครับ
แต่ผมก็กินทั้งเช้าทั้งเย็นครับ
อืมนะ
ก็ฮะ แล้วก็พอเป็นกินมาได้สักพักหนึ่งนะฮะกินหมดไปสี่ขวดแล้วก็น้องก็บอกเริ่มลด
ครับ อืม
ก็เหลือ อ่ามื้อละสองเม็ด
ครับ
จากจากจากสี่เหลือสอง
อือฮึ
ปัจจุบันนี้ เหลือเม็ดเดียวครับ
เหลือเม็ดเดียวอ๋อ
อ่า เวลาผม ทำงานเกี่ยวกับด้านประกอบอันนั้นนะฮะ
ครับระเบิดนะฮะ
ครับ หรือว่าอะไรเงี้ยทำมาทดสอบแล้ว
ไม่เขาต้องศึกษานะฮะไม่ใช่เขาเป็นคนวางนะฮะเขาเป็นคนศึกษานะฮะ
ครับศึกษาครับ ไม่ได้ไม่ได้คนวางนะ คือผมประกอบอย่างมีเทสมีอะไรสอนสอน
อ่า สอนน้องๆ
คน น้องๆครับ
ครับ
ก็ก็จะใส่ถุงมือแล้วก็ถ้าเกิด ผมทำงาน ประกอบเสร็จปุ๊บผมก็ล้างมือล้างจะมีครีมล้างมืออีกตัวหนึ่งฮะ
ครับ
ทั้งล้างทั้งอาบทั้งสระผมเลยฮะ
อันนี้ของของของที่ไหนฮะ
ของของที่เนี่ยฮะ
อ๋อเหรอโอ้โหครบหมดเลย
ครบวงจรทั้งครีมกันแดดนี่เข้ามานี่เขาจะแต่งหน้าผมนะครับ
อ่า
ผมบอกไม่ต้องแต่งครับผมหล่ออยู่แล้วฮะ
โอ้น่า
<laughs> ผมก็
ครั้งหน้า
ครับ
ช่างแต่งหน้าไม่ได้กินผม
ครับก็เอาผมนิดหน่อยไม่ ไม่ชอบครับผมทาครีมมันก็
<laughs> เออ
นั่นนะฮะก็ลดจำนวนลงครับแล้วก็พอล้างมือเสร็จก็ทาครีมของที่นี่ฮะสีส้มนะครับ
ครับ โอ้ ครับอืมอืมคือทุกวันนี้ทุกอย่างเลย
ตลอดครับ ครับผมยังพกมาเลยฮะ
อ๋อ
ถ้าเกิดเข้ามาล้างมือผมก็ชโลมมือนิดหน่อยมันชุ่มชื้นครับ
<laughs> ครับ
เมื่อก่อนทาหมอให้วัสลีนมาครับ
อืม
ทาแล้วมันเหนอะหนะครับ
อืม แต่ใช้ของที่นี่รู้สึกสบาย
สบายครับ
และเชื่อมั่นด้วยว่ามันทำให้เราหายได้
เชื่อมั่นครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณแสงชัยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
Operation bim หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ